หลังได้รับแจ้งนะคะจากแหล่งข่าวเป็นพลเมืองดีว่าพบกระสอบต้องสงสัย อาจจะเป็นยาเสพติดได้หรือว่าสิ่งผิดกฎหมายถูกวางทิ้งไว้ใต้ต้นกล้วยข้างทาง ในพื้นที่บ้านป่าหนาตำบลแม่ทะลบอำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่ทางศูนย์อำนวยการปฏิบัติการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือหรือว่าศอปสชนค่ะได้จัดกำลังพลนะคะร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันแล้วก็ปราบปรามยาเสพติดภาคห้ากองกำลังผาเมืองแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองเนี่ยไปร่วมกันลาดตระเวนพิสูจน์ทราบในพื้นที่ดังกล่าว ก็พบว่ามีกระสอบถูกทิ้งไว้ทั้งหมดเนี่ยแปดกระสอบนะคะภายในก็บรรจุยาบ้าใบละ หนึ่งแสน เม็ดรวมทั้งหมดเนี่ยแปดแสน เม็ดก็ถือว่าเป็นล็อตใหญ่ทีเดียวนะคะที่สามารถที่จะตรวจยึดมาได้ท่านี้คาดว่ามีคาราวานยาเสพติดเนี่ยแหละค่ะก็จะเดินเท้าขนลำเลียงกระสอบยาบ้าจากแนวชายแดนประเทศเพื่อนบ้าน แถวนี้เองจะเป็นช่องทางตามช่องทางธรรมชาตินะคะที่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านมันก็จะเป็นช่องทางที่ใช้ขนส่งยาเสพติดอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งครั้งนี้นะคะก็ผ่านช่องทางธรรมชาติมาแล้วก็ทิ้งไว้รอกลุ่มผู้ร่วมขบวนการเนี่ยนะคะมารับเพื่อนำเข้าสู่ตัวเมืองชั้นในก็คือเข้าสู่กรุงเทพปริมณฑลภาคกลางเผลอๆส่งไปถึงยังภาคใต้เลยนะคะก็มีการลำเลียงแบบนี้วิธีการเขาจะเป็นแบบนี้ก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรชัยปราการดำเนินการต่อไปก็ต้องขอบคุณพลเมืองดีด้วยนะคะอันนี้ก็น่าจะไปดู